สวัสดีค่ะ ก็เปิดประชุมในส่วนของครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิปนะคะ ในส่วนของวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันประจำวันที่ 11 มีนาคม ปี 2558 นะคะ ตัวแรกนะคะก็เป็นในส่วนของหลักทรัพย์ Asia Plus Group Holding นะคะ หรือว่าตัว ASP นะคะ ปีนี้ทางบริษัทก็มีแผนที่ในส่วนของการเน้นให้บริการในเชิงคุณภาพมากขึ้นนะคะ ไม่เน้นในส่วนของ ด้านการแข่งขันราคานะคะ ก็ จากในปีที่ผ่านมาเนี่ย Market Share ของทาง ASP เนี่ยปรับตัวลดลงนะคะ เนื่องจากว่ามีการสูญเสีย ส่วนแบ่งการตลาดไปบ้างนะคะ เนื่องจากของเขาเนี่ยไม่ได้เน้นในส่วนของการแข่งขันทางด้านราคานะคะ ก็เลยทำให้ มีโบรกใหม่ๆเนี่ยมาชิงในส่วนของ Market Share ลงลดให้ต่ำลงไปบ้างค่ะ ในปีนี้เนี่ยนอกจากในส่วนของตัว Market Share แล้วก็ทาง ASP นะคะก็มีงานในส่วนของงานวานิชธนกิจที่เหลืออยู่ในมือนะคะ ก็มีประมาณ 32 งาน อันนี้ก็คาดว่าจะช่วยดันในส่วนของรายได้จากวานิชธนกิจให้เพิ่มสูงขึ้นนะคะ สำหรับประมาณการเนี่ยทางฝ่ายปรับในส่วนของตัวคาดการณ์ Market Share ของ ASP ลงนะคะ จากเดิมเนี่ยให้ไว้ 3.8% นะคะ ลงมาเหลือ 3.7% นะคะ แต่ว่าด้วย volume การซื้อขายในตลาดที่ค่อนข้างสูงมากนะคะ ทางฝ่ายก็ปรับประมาณการในส่วนของมูลค่าซื้อขายเฉลี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ จากเดิมเนี่ย 50,000 ล้านนะคะ มาเป็น 52,000 ล้านบาทต่อวันนะคะ โดยช่วงตั้งแต่ ต้นปีเป็นต้นมาถึงปัจจุบันนี้ก็เฉลี่ยอยู่ประมาณ 57,000 แล้วนะคะ ก็คาดว่าในส่วนของกำไรสุทธิเนี่ยในส่วนของปี 58 เนี่ยก็ปรับประมาณการขึ้นนะคะ 5.5% มาที่ 932 ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้น 13% นะคะ เทียบ year on year ตัวนี้ทางฝ่ายแนะนำซื้อนะคะ ราคาพื้นฐาน 5.30 บาทค่ะ ต่อมาในส่วนของตัวช.ทวีดอลลาเซียนนะคะ ก็ในส่วนของผลดำเนินงานปี 58 นะคะกำไรก็ปรับเพิ่มขึ้น 97 ล้านบาทนะคะ หรือเพิ่มขึ้น 101% เทียบ year on year นะคะ ถ้าดูผลดำเนินงานนี้ถ้าเทียบกับในส่วนของประมาณการของทางฝ่ายก็ถือว่าเพิ่มขึ้นแต่น้อยกว่าที่ทางฝ่ายคาดเอาไว้นะคะ เนื่องจากว่าในไตรมาส 4 เนี่ยเขามีบันทึกค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับพนักงานที่ จ่ายออกให้เป็นหุ้นนะคะตามเกณฑ์มาตรฐาน Share Based Payment ออกมาจำนวน 29 ล้านนะคะ ถ้าเกิดตัดในส่วนของรายได้ที่เป็น one time ในตัวนี้ออกนะคะ ก็ผลดำเนินงานทั้งปีของปี 57 เนี่ยก็จะค่อนข้างใกล้เคียงกับที่ทางฝ่ายประมาณไว้นะคะ แนวโน้มมองถัดไปในส่วนของปี 58 นะคะผู้บริหารก็ตั้งเป้าในส่วนของรายได้โต 10% นะคะ หรือเพิ่มขึ้นเหนือ 1,518 ล้านบาทนะคะเทียบกับฐานของปีก่อนหน้าที่ 1,380 ล้านบาทค่ะอันนี้จะเป็นในส่วนของ ฐานรายได้ที่ไม่รวมงานพิเศษก็คือโครงการขายหลอด LED ที่ขายไปตั้งแต่ปี 57 นะคะ ที่ 134 ล้านบาทนะคะ สำหรับงานในมือตั้งแต่ต้นปีถึงปัจจุบันตอนนี้ผู้บริหารก็เผยว่าอยู่ประมาณ 600 ล้านบาทนะคะก็ น่าจะเข้ามาช่วยหนุนในส่วนของรายได้ในปีนี้นะคะ สำหรับประมาณการทั้งปีทางฝ่ายยังคงไว้ที่ 141 ล้านบาทนะคะเพิ่มขึ้น 44% นะคะเทียบ year on year นะคะก็ หรือถ้าไม่รวมในส่วนของตัวค่าใช้จ่าย พิเศษในปี 57 เนี้ยก็จะเพิ่มขึ้นประมาณ 11% นะคะก็ใกล้เคียงกับการเติบโตของตัวยอดขายนะคะ สำหรับตัวชอเนี่ยทางฝ่ายแนะนำขายนะคะราคาพื้นฐาน3 บาท 52 สตางค์นะคะอันนี้ก็มองว่าของตัวชอเนี่ยตอนนี้ก็เทรด PE ถึง 28 เท่านะคะแล้วก็ในส่วนของผลดำเนินงานนี้ยังมีความท้าทายจากในส่วนของการความสามารถในการหางานใหม่เพื่อต่อยอดในส่วนของยอดขายนะคะแล้วก็ในส่วนของกำไรต่อหุ้นเนี่ยยังถูกท้าทายจาก ในส่วนของความ โอกาสที่ตัวชอนะคะ W1 เนี่ยอาจจะถูก exercise ได้นะคะเพราะว่าราคา exercise เนี่ยอยู่แค่ 50 ตังค์เท่านั้นนะคะ อัตราเนี่ย1ต่อ 1นะคะ ตัวนี้ก็ทางฝ่ายแนะนำขายสำหรับตัวชอค่ะ ต่อไปนะคะในส่วนของ ศรีตรังอโกรอินดัสทรีนะคะหรือ STA นะคะก็ในส่วนของผลดำเนินงานปี 57 เนี่ยมีกำไรสุทธิ 1,038 ล้านบาทนะคะก็ต่ำกว่าที่คาด 24% นะคะเนื่องจากว่าในช่วงไตรมาส 4 เนี่ยมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างมากกว่าที่คาดไว้นะคะเนื่องจากมีค่าใช้จ่ายพิเศษเกี่ยวกับการวางระบบ SAP นะคะแล้วก็มีค่าใช้จ่ายด้านคดีความเกี่ยวกับผู้ถือหุ้นของบริษัทในเครือเข้ามานะคะ สำหรับปี 58 นะคะผู้บริหารตั้งเป้านะคะปริมาณการขายเติบโต 16% นะคะเทียบ year on year อยู่ที่ 1.4 ล้านตันนะคะ ก็ คาด ตรงนี้ได้ส่วนสนับสนุนมาจากการได้ส่วนแบ่งตลาดที่เพิ่มขึ้นนะคะจากทางลูกค้าจากในจีนแล้วก็ประเทศไทยนะคะ สำหรับปริมาณคาดการณ์นะคะในส่วนของกำไรสุทธิทางฝ่ายคาดไว้ที่ 1,352 ล้านบาทนะคะหรือว่าเพิ่มขึ้น 30% นะคะเทียบ year on year ในส่วนของอุปทานตัวของยางธรรมชาติในปี 58 นะคะก็ ยังมีในส่วนของภาวะอุปทานส่วนเกินอยู่นะคะอยู่ที่ 7.7 หมื่นตันนะคะ อันนี้ก็ค่อนข้างใกล้เคียงกับในปีก่อนหน้าที่ 7.6 นะคะหมื่นตันก็ มองว่าในส่วนของ แนวโน้มราคา ยางเนี่ยก็คงไม่ได้ปรับลดลงมากไปกว่านี้มากนักนะคะเพราะว่าในส่วนของ ตัว Over Supply เนี่ยยังค่อนข้างใกล้เคียงกับปีก่อนหน้านะคะตรงนี้ทางฝ่าย แนะนำถือนะคะปรับราคาพื้นฐานลงมาที่ 13.70 บาท ค่ะ ตัว Polytech นะคะหรือ QLT นะคะในส่วนของปี 57 เนี่ย รายงานในส่วนของผลดำเนินงานก็มีรายได้นะคะ เพิ่มขึ้น 26% นะคะก็หลักๆเนื่องมาจากมีปริมาณงานในการทดสอบโดยไม่ทำลายแล้วก็รายได้จากการตรวจสอบแล้วก็ รับรองเพิ่มขึ้นนะคะก็หนุนให้ในส่วนของกำไรปี 57 เนี่ยโตขึ้น 26% นะคะมาที่ 105 ล้านบาทนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีจ่ายปันผลในครึ่งหลังนะคะอีก 50 ตังค์นะคะขึ้น XD วันที่ 20 เมษายนนะคะแล้วก็จ่ายวัน ที่ 7 พฤษภาคมนะคะของปี 58 แนวโน้มถัดไปของ ในปี 58 เนี่ยก็คาดว่ารายได้เนี่ยน่าจะลดลงประมาณ 5% นะคะเนื่องจากว่าภาวะราคาน้ำมันที่ลดลงเนี่ยก็จะทำให้ในส่วนของลูกค้าในซึ่งเป็นลูกค้ากลุ่มหลักนะคะในส่วนของกลุ่มพลังงานแล้วก็ปิโตรเคมีเนี่ย มีการปรับลดประมาณแผนค่าใช้จ่ายลงประมาณ 10% นะคะก็อันนี้ก็จะ กระทบ กับในส่วนของตัวรายได้ของตัว Polytech นะคะ แล้วก็ในส่วนของ อย่างไรก็ตามตัว Polytech นะคะก็ยังพยายามนะคะจะเน้นในส่วนของปริมาณในแง่ด้านการตรวจสอบแล้วก็รับรองมากขึ้นนะคะเพื่อชดเชยในส่วนของตัวรายได้กลุ่มพลังงานและปิโตรเคมีที่หดตัวลงนะคะ ทางฝ่ายนะคะคาดในส่วนของรายได้แล้วก็กำไรของปี 58 เนี่ยลดลงนะคะมาอยู่ที่ 475 ล้านแล้วก็ 92 ล้านบาทนะคะ ตัวนี้ทางฝ่ายแนะนำขายนะคะ ด้วยราคาพื้นฐานนะคะให้ไว้ที่ 9.90 บาทค่ะ ในส่วนของ Market News นะคะก็ ตัวแรกนะคะเป็น Amigo High Tech นะคะเมื่อวานก็มีในส่วนของประชุมของนักวิเคราะห์นะคะผู้บริหารก็วางงบ ลงทุนนะคะในปี 58 ไว้ที่ 400 ล้านบาทนะคะก็รองรับในส่วนของการเติบโตของปริมาณงานในปีนี้นะคะก็ซึ่งทางผู้บริหารก็ตั้งเป้าโต 10% นะคะในส่วนของยอดขายเทียบ year on year อันนี้ก็จะล้อไปกับในส่วนของภาคการผลิตของอุตสาหกรรมยานยนต์นะคะซึ่งคาดว่าจะโตประมาณ 14-17% นะคะหรือว่ามีปริมาณการผลิตอยู่ที่ 2.15-2.2 ล้านคันนะคะ แล้วก็สำหรับ Aapico เองเนี่ยก็ยังมีงานใหม่ที่จะถูกนำเสนอ สำหรับรถรุ่นใหม่ที่จะถูกนำเสนอในปีนี้อีกประมาณ 5 รุ่น อันนี้ก็จะช่วยในส่วนของยอดขายให้ปรับตัวดีขึ้นนะคะ นอกจากนี้แล้วทาง Aapico ก็ผู้บริหารก็เผยว่ามี ยังอยู่ในช่วง แผนในการศึกษาขยายธุรกิจในต่างประเทศมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะในส่วนของประเทศอินเดียนะคะ จากปัจจุบันเนี่ย มี โรงงานผลิตชิ้นส่วนในประเทศจีนอยู่แล้ว แล้วก็มีธุรกิจ dealership นะคะในประเทศมาเลเซียนะคะ ซึ่ง ในส่วน contribution จากธุรกิจที่มาจากต่างประเทศในปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ประมาณ 30% นะคะ ของรายได้ทั้งหมด สำหรับผลดำเนินงาน ปี 58 นะคะ ทางฝ่ายยังคงประมาณการไว้นะคะ เติบโต 14% นะคะ เทียบ year on year อยู่ที่ 418 ล้านบาทนะคะ ทางฝ่าย ด้วยระดับราคาในเมื่อวานนี้เนี่ยอ่อนลงมาค่อนข้างมากนะคะมี upside อยู่ ค่อนข้างเยอะเทียบกับราคาพื้นฐานที่ 16.80 บาทนะคะ ทางฝ่ายก็ แนะนำซื้อนะคะสำหรับตัว Aapico ตัว Asia Soft นะคะในปี 57 นี้รายงานผลดำเนินงานนะคะ ก็ขาดทุนสุทธิ 391 ล้านบาทนะคะ หลักๆมาจากในส่วนของการตั้ง ด้อยค่าเกมนะคะ แล้วก็ตั้งด้อยค่าเงินลงทุนรวมถึงค่าความนิยมนะคะ ทั้งหมดเนี่ย 363 ล้านบาทนะคะ แต่หากไม่รวมในส่วนของตัวตั้งด้อยค่าเหล่านี้นะคะผลก็ยังมีผลขาดทุนอยู่นะคะ 28 ล้านบาทนะคะ เนื่องจากว่ารายได้ของทาง AS เนี่ย ลดลงนะคะ 27% นะคะ จากพฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ยหันไปเล่นเกมบนมือถือมากขึ้นนะคะ แนวโน้มนะคะใน Q1 เนี่ยทางฝ่ายยังไม่คาดจะเห็นการฟื้นตัวนะคะแต่น่าจะดีขึ้นในตั้งแต่ quarter 2เป็นต้นไปนะคะ เนื่องจากว่าทางบริษัทเนี่ยมีการเริ่มให้บริการเกมบนมือถือ เข้ามาแล้วนะคะ สำหรับตัวประมาณการแล้วก็ในส่วนของตัว ทางฝ่ายนะคะก็ยังอยู่ในส่วนของการปรับประมาณการแล้วก็ตัวคำแนะนำสำหรับตัว AS อยู่นะคะ อีกตัวหนึ่งเป็นในส่วนของตัว EGCO นะคะ EGCO ก็รายงานกำไรสุทธิของปี 57 นะคะอยู่ที่ 7,667 ล้านบาทนะคะเติบโต 7% นะคะเทียบ year on year นะคะ เนื่องมาจากในส่วนของโรงไฟฟ้ายันฮี EGCO นะคะก็รับรู้รายได้เต็มปีเป็นปีแรกนะคะแล้วก็โรงไฟฟ้าถ่านหินเคซอนนะคะก็ได้รับอานิสงส์จากตัวราคาถ่านหินที่ปรับตัวลดลงนะคะแล้วก็ของทาง EGCO เนี่ยในปีที่ผ่านมาได้มีการเข้าไปในลงทุนในโรงไฟฟ้าถ่านหินมาซิล็อกในประเทศฟิลิปปินส์นะคะตั้งแต่ Q3 เป็นต้นมาอันนี้ก็ ช่วยในส่วนของตัวรับรู้ผลดำเนินงานเข้ามาสำหรับตัว EGCO นะคะ ปี 58 นะคะทางฝ่ายก็คาดว่าในส่วนของผลดำเนินงานเนี่ยน่าจะปรับตัวดีขึ้นต่อเนื่องนะคะทางฝ่ายคาดกำไรสุทธิ เติบโตไว้ที่ประมาณ 14% นะคะอยู่ที่ 704 ล้านบาทนะคะ อันนี้เนื่องมาจากในส่วนของ ตัว รับรู้ผลดำเนินงานเต็มปีนะคะของตัวโรงไฟฟ้ามาซิล็อกนะคะ แล้วก็จะเริ่ม ในส่วนของตัวโรงไฟฟ้าโบร็อก วินฟาร์มนะคะ แล้วก็โรงไฟฟ้าขยะเนี่ย ใจเด็กเนี่ยก็จะเริ่มดำเนินงานเข้ามาแล้วนะคะ แล้วก็รวมถึงในส่วนของโรงไฟฟ้า SEG ด้วยนะคะ ซึ่งจะเริ่มเดินเครื่องเชิงพาณิชย์เต็มปีนะคะ อันนี้ก็จะช่วย support ในส่วนของตัวผลดำเนินงานนะคะ ซึ่ง ปีนี้เนี่ยแม้ว่าจะไม่ได้รับในส่วนของ ผลดำเนินงานจากโรงไฟฟ้าระยองที่หมดสัญญาเดินเครื่องครบ 20 ปีไปแล้วนะคะ อันนี้ก็จะช่วยชดเชยในส่วนนั้นลงไปได้ค่ะ ทางฝ่ายแนะนำซื้อนะคะ ราคาพื้นฐานอยู่ที่ 185 บาทค่ะ ปิดประชุมในส่วนของพื้นฐานค่ะ ขอบคุณค่ะ